เงา ทำอะไรกันในนั้นนะ พากันนั่งทำไมไปหลบทำไมอยู่ในใต้ตู้นะฮะ <laughs> หลบอยู่ในตู้ทำไม อันอันผู้นั่งอยู่ทั้งหัวเนี่ยก็นั่งนั่งทั้งหัวนี่ ขี่คอเต็มคอเลยเนี่ย ขึ้นมาคอแม่ทำไมเอาเอาหอม <laughs> มันอย่างนี้ไง มาหอมมาจุ๊บแม่ทำไมอ่ะ มาตุ๊บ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  ไปนั่งอ้าวเสื้อร่วงเลยเนี่ย ไป ไปไปหาคิดหมูไป ไปนั่งกับเพื่อนเร็วเข้าไปนั่งกับเพื่อนไปนั่งกับพี่ไป ตัวเล็กเอ้ย นี่เล็กหน่อยเห็นบ่โอ้ยลายมีกี่ตัวสี่หรือห้าตัวนะสีละลาย ไอ้ส้มไอ้ส้มไปหากิ๊ดหมูไป ส้มขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปเสริมความหล่อกันนั่งลง ไม่มีแต่คนหล่อๆสิ อืมคนหล่อๆไหม อืมหล่อคัก เขาคือแสงสว่างแห่งบ้านไงก็เลยชื่นชม สีสดใสสีเหลือง